สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมารีวิว เราจะมาสอนวิธีการแก้สไลม์แข็งนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกซ้อนนะคะอาจจะมีเสียงแทรกซ้อนมานะคะ นี่ค่ะ แต่สไลม์นี้มันไม่ค่อยแข็งแล้วอะ เราทำจนมันไม่แข็งแล้วอะ
พี่ก็มีล้อข้างด้วยแต่พี่เอาลงแล้ว พี่ก็ลดตรงได้
ค่ะ มาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์อย่างแรกนะคะ จะมีถ้วยค่ะ แล้วก็มีช้อนนะคะ ช้อน แล้วก็มีน้ำมันมะกอกค่ะ เอาใหม่ แล้วก็มีช้อน มีถ้วยคน แล้วก็มีน้ำมันมะกอก แล้วก็มีน้ำตั้งคล้องไว้อยู่ อย่างแรกนะคะ ก็ใช้สไลม์นะคะ บิดออกจากกันให้มันเป็นชิ้นๆ 3 ชิ้นอย่างนี้ แล้วก็ติดพื้น แล้วมันจะกลายเป็นกาวแล้ว ไม่ มันทำไมติดถ้วยวะ แล้วก็คนก่อนค่ะ ยังไม่ใส่น้ำนะ คนก่อนนะ ซึ่งในถ้วยนี้ก็มีน้ำอยู่แล้วนิดเดียว โอ้ย โอ้ย คนยากจริงค่ะ เพิ่มให้เสียงดังขึ้นด้วยนะคะ ปึ๊บ น้ำมันมะกอกถามว่าเอามาทำไม เอามาเพื่อไม่ให้มันติดมือเรา แล้วก็ใส่น้ำลงไป1ช้อนก่อนค่ะ คนค่ะ คนไม่ถึงนาทีนะ ขอโทษนะคะที่ตัดต่อเยอะ เสียงมันดังค่ะ คนนะคะ จนเป็นไส้ๆอย่างเงี้ยค่ะ มันจะรู้สึกว่าเหมือนเป็นไส้ๆค่ะ ก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำมันไม่ค่อยมีแล้วค่ะ ลองลินดูนะคะว่าน้ำก็ไม่ค่อยมี ให้ถึงเนี้ยค่ะ แล้วก็ใช้ใส่มือค่ะ ใส่มือเลยนะคะ แล้วก็ มันติดมือไหม ก็เอาออกมานวดค่ะ ขอนวดในถ้วยก่อนนะ เสียงดังมากขึ้นด้วยนะคะ ก็ไม่ค่อยดังหรอก แต่ก็ยังแข็งอยู่นะคะ นี่ค่ะ จะได้เป็นเนื้ออย่างนี้แล้ว แต่มันก็ยังแข็งอยู่ ก็ทำไปอีกหนึ่งรอบค่ะ ตื้อตื้อ คลิปนี้ติดต่อกับ โอ้ย รถขายของ ค่ะ เมื่อเราใส่น้ำไปแล้วนะคะ คนค่ะ รถขายของแถวนี้เยอะๆ ต้องตัดต่อแล้วก็เสียงดังด้วย คนไปอย่างเงี้ย จนมันก็จะกลับจับตัวกันเป็นก้อนเองนะคะ แล้วก็เอามานวดอีกค่ะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะนุ่มอ่ะ ก็เราขอทำอีกรอบเดียวละ โอเค รอบสุดท้ายแล้ว จะทำได้ไหมเนี่ย ค่ะ รอบสุดท้ายใส่น้ำนิดเดียว ทีนี้ จุ๊บ ใส่ไปแล้วก็คนเลยค่ะ คน คน มนุษย์ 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 คนก็เหมือนมนุษย์อะค่ะ 4 นาทีแล้ว 4 นาทีแล้ว ต้องการไม่ให้คลิปยาวนะคะ ทุกคลิป ทุกคลิปไม่อยากจะให้ยาวเกิน ค่ะ ได้อย่างนี้ละ ถ้ามันยังไม่นุ่มนะคะ ก็ใส่น้ำอีก ก็ยังไม่พอใจสำหรับเรา บางคนประมาทนะคะ ใส่น้ำไม่หมดแก้วเลย มันอาจจะกลายเป็นกาวก็ได้ อย่าประมาทนะคะ คลิปนี้อาจจะเห็นครึ่งหน้าเนาะ เพราะทุกคลิปให้เห็นเต็มหน้า แต่คลิปไม่เห็นครึ่งหน้า ไม่เห็นหน้าดิ เห็นแต่คอ ค่ะ โอเค รอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว เสร็จแล้ว ก็ติดมือนะคะ ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ ค่ะ ทา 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 แล้วก็เอามานวดค่ะ ก็จะไม่ติดนะคะ ดังอีกแล้ว เสียงดังกำลังมาทางนี้ แบบค่ะ มันก็ยังติดถ้วยอยู่ เอาออกยาก แล้วก็ต้องใช้น้ำมัน ช่วย สำหรับในการเอาออกครั้งนี้ มันเหมือนขนมไทยค่ะ แบบเหมือน ขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นที่มีหลายสีอะ อร่อยอะ แล้วมันเหมือนมากเลยเนื้อ แล้ว พอใส่น้ำมันลงไปก็ลื่นเหมือนกันเลย ค่ะ ก็เอาออกจากถ้วยได้แล้ว เนื้อจะบางแล้วก็รีดได้บางนะคะ นุ่มด้วย ก็บอกแล้วค่ะว่าเนื้อเหมือนขนม เวลาเอาน้ำมันทาเนี่ยเหมือนมากเลย เงายิ่ง ค่ะ ก็ ไม่ใช่คนเลยก็นวดเลย อุ้ยชอบสูตรเนี้ย ใครเอาไปทำก็ได้นะคะ แต่แนะนำนะคะ ใครอยากให้เนื้อลื่น ใครอยากให้เนื้อลื่นแบบนี้ แนะนำให้ใช้น้ำมันมะกอกนะคะ น้ำมันมะกอกเราใช้ทำเราใช้นวดสลามทุกครั้งค่ะ ดูดิติดมือติดนิดแต่ก็โอเคนะน้อง เสียงฟินอะ ค่ะนวดก่อนนะคะ ค่ะ ส่วนเดี๋ยวนะเดี๋ยวกันส่วนการทำสูตรนี้นะคะ ถ้ามีแป้งโรตีมาเดี๋ยวจะสอนนะคะ วันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ อุ๊ย แป๊บนึงแป๊บนึง บ๊ายบาย